สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมเราจะติดตั้ง ไฟในหมู่บ้านไม่ใช่ในหลังคาเรือนะครับผมเราจะติดตามถนนที่เข้าหมู่บ้านนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกัน
Wait.
โอเคทุกคน ก็ จะสูงมาก นะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ไปใส่หลอดไฟนะครับผม น่าจะประมาณนี้แหละ วันนี้ชาวบ้านไม่อยู่อีกแล้วทุกคนคือชาวบ้าน ไปดันหญ้านะครับผม
ได้ที่เราจะไปงานจะเพื่อนกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเราทำเองได้ครับผม
ดู
เราทำให้ชาวบ้านนะครับผมฮะ
ที่เราการ
ตอนนี้คือเราอันนี้คือจุดแรกนะครับผมจริงๆอ่ะมันจะมี5ดวงนะครับผมเราจะทำ5จุดนะครับผม ก็มีนี่คนมาช่วยนะครับผม มีน้องๆมาช่วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับผมมาดูกันว่าตอนเย็นๆมันจะสว่างหรือเปล่าแล้วก็ไปดูจุดอื่นกันครับผมว่าเราจะติดตั้งจุดไหนกันบ้างนี่คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมนี่ ครับผม ลงมาแล้วก็อันนี้คือไปทางแม่ละโมแม่อมยะนะครับผม นี่คือทางเข้าหมู่บ้านเราจะติดไว้ตรงนี้1ดวงนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะสวยงาม <laughs> ขนาดไหนนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมดีใจ กับชาวบ้านด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณแทนชาวบ้านนะครับผม
คุ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่
อาจีลิกา
ส่งมอบหลอดไฟสปอตไลท์นะครับผมมันเป็นส่อง ข้างทางสปอตไลท์ข้างทางประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณครับผม นะดีใจมากๆเลยดีใจแทนชาวบ้านเหลือเกินนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่ทำให้หมู่บ้านมีไฟมีแสงสว่างนะครับผมก็ขอให้ บุญที่ท่านทำนะครับผมก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับผมมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นปีนขึ้นไปข้างบนนะครับผม เดี๋ยวจู้ทับสีว่าเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
บ้ามันนี่ลาปีด้วยมัน
มาโอ้โห
คิดว่านะคือเลยว่า แล้วก็
โอ้ โห เสียวเว้ย เฮ้ย เธอจับ จับที่ทุกๆเลย โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยมาโหยันให้กูนะโอ้โหฉันเสียวนะ
ให้กินเราด้วยได้ฮะเลยไหม
คือด้วยตัวไหน โอ้
เดี๋ยวพามันเลือดได้นี่
พาได้ไหม
ได้เคพี่แล้วเนาะ ไม่หันก็แล้วมีแต่มันกว่ามีพายบุ ไม่หันเนี่ยเราจะดู
โอ้โหทุกคน นี่ ตอนนี้คือ ผมได้ทำเสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับผมดูครับ
อันนั้นมึงเสือเลย
นี่
ไอ้ตัวนี้
โอ้เหมือนจานดาวเทียมเลยนะครับ
จะไม่พูดแล้ว
นี่ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับทุกคนครับ เสามันจะเอียงนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปปรับให้มันตรงนะครับผม
ดูเลยได้ไหม
โอ้โห ทำไมมันเอียงอย่างนี้ พ่อเธอจับดีๆดิ
<laughs> ไปเลยผมไม่รู้
นี่กันนะโอ้โห
โอ้โห
กูโดนท่าต่อไปแล้วหนู
บ้านหลวงใหญ่ๆป่ะชอบเขาเลยจิ เออมันนี่นะเดี๋ยวก็ได้เบี้ยหลวงก็อย่า
พวกนี้ที่นักเลยพี่ดอก
คือทุกคน โอ้โหเสียวมากเลย รัวป่ะ
อ่าเบลตี้ เบลตี้ตัวจ้าบัว เราวิ่งเรือบ้านจุบแล้วเนาะ
ดูดิ ต้นมันตรงหรือเปล่า แต่ว่า โอเคทุกคน นี่ตอนนี้คือเราติดตั้งเสร็จแล้วหนึ่งจุดนะครับผม นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามมากครับผม โอเคคือจุดแรกคือจุดที่ผมติดก็คือ หน้าหมู่บ้านนะครับผมเพราะว่า <coughs> กลางค่ำกลางคืนอย่างนี้คือหน้าหมู่บ้านนี่ต้อง แบบอยากจะทำให้สว่างนะครับผมเพราะว่า มันจะมีอะไร สิ่งไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะเข้ามาในหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ต้องระมัดระวังไว้นะครับผม ก็ ขอบคุณมากนะครับผม ที่ ให้ ไฟชุดนี้มานะครับผมจริงๆนะให้5ชุดนะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันนะครับผมไป
เดี๋ยวมาจะยาว
โอเคอันนี้คือจุดที่2นะครับผม จุดที่2นี่คือก่อนที่จะลงหมู่บ้านเพราะว่าทางมันมืดนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ ตรงนี้ก็เป็นทางที่จะเข้าไปที่โรงเรียนด้วยนะครับผมแล้วก็ลงไปที่บ้านชาวบ้านข้างล่างด้วยนะครับผม นะฮะ
บาลอ
แล้วก็ตรงนี้ก็มี บ้านชาวบ้านด้วยนะครับผมก็ ถ้ามีไฟอ่ะมันจะดีครับผมนะมันจะได้สว่างครับผมก็ นั่นแหละดีมากๆครับผม
ฮัลโหล
ตอนไม่ได้สับน้อย
เขาก็รู้จีแล้วเขาเนี่ย บ้าจีเนี่ย
ไม่ได้เจอกัน
เฮ้ย แล้วเปื่อบ้าทับเปื่อ
นี่อันนี้คือจุดที่2นะครับ ว้าวสวยงามมากผม สวยงามมากๆ
แต่เขาจำได้ตกไปอย่างนี้
โอเคนี่คือจุดที่3นะครับผมนี่ เราก็ได้ผู้ช่วยใหม่แล้วครับผม <laughs> เหลืออีก2จุดนะครับผม ตรงนี้คือจุดที่3นะครับผม ไป โอ้หนักมากเลยฮะ
โอ้เราเปลี่ยนเนาะ บ้านเนี่ย
โอ้โหมันหลวมจัง
โอ้
ดูเลย
โอเคทุกคน อันนี้คือจุดที่4นะครับผม
เอาผักก็ได้
จุดที่
มาเนี่ย มาเลย เว้ย บัวบัวบัว บัวเลย มาได้ อ๋อเด็กขี้เลย
เฮ้ทุกคน อันนี้คือจุดที่4นะครับผม นี่ โอ้โห จุดสุดท้ายครับผม จุดที่5นั่นเองครับผม อันนี้คือห้องประชุมหมู่บ้านนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ก็มี ทางที่ขึ้นไปที่บ้านชาวบ้านอีกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะ จะเป็นทางสามแยกนะครับผมตรงนี้ครับ
บ้านได้มืออย่าพูด
วันนี้ก็มีเด็กๆมาช่วยนะครับผม แล้วก็มีชาวบ้าน 2-3 คนนะครับผมมาช่วยครับผม ก็ นั่นแหละนะ
บ้า
โอเค
ถอยจีเนาะ ที่ได้ไหมเนาะ บ้าคาราบ้าบ้า
ไป โอเคขอขอบคุณนะครับผม FC แม่น้องนางนะครับผมที่ ส่งหลอดเข้ามานะครับผมทำบุญนะครับผม บริจาคให้กับหมู่บ้านนะครับผมมาติดตั้งให้นะครับผม
你还个个好得呢，来了别去。
โอเค สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม โอเคทุกคน อันนี้คือโอ้โหไฟสว่างมากเลยครับผม ดูดิข้างล่างก็สว่างแล้วนะครับผมลงไปข้างล่างดิ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม อันนี้คือจุดที่2นะครับ ทุกคน นี่คือจุดที่2ครับ โอ้โหสว่างมาก โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ดวงข้างล่างอ่ะ ยังไม่มีแสงต้องเอารีโมทไปนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห สว่างมากเลยครับผม นี่ทุกคนเห็นผมไหม นี่แหละ นะ มันจะมีบางดวงนะครับผมไม่สว่าง ข้างล่างนี่สว่างทุกดวงแล้วนะครับผมดูครับ นี่1 2แล้วก็อีกข้างล่างอีกดวงหนึ่งไม่สว่าง เดี๋ยวผมจะเอารีโมทไปเปิดนะครับผม นี่ โอ้โห อันนี้คือ auto นะครับผม auto ผมกำลังเปิด auto นะครับผมโหมด auto โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปนะทุกคน ข้างล่างเนี่ยมันไม่สว่างเดี๋ยวผมจะเอารีโมทไปเปิดนะครับผม นั่นแหละ โอ้โห สุดยอดมากเลย ทุกคนเห็นผมไหมโอ้โห สว่างมากนะ โอ้โห บ้านเหมือนในเมืองเลยครับผม มีไฟแล้ว เย่นะ <laughs> ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มอบไฟให้กับหมู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารีโมทลงไปเปิดข้างล่างก่อนนะครับผม ไปดูกัน คือดวงนี้นะครับผม มันไม่สว่างนะครับผม ผมก็เลยต้องเอารีโมทนะครับผม มาเปิด เดี๋ยวลองเปิดดูครับ อ๋อ หรือว่าไม่มีไฟครับ อ๋อแสดงว่า มันไม่มีไฟนะครับผม มันไม่สว่างครับทุกคนดวงนี้มันไม่สว่างนะครับผม จะปีนขึ้นไปดูนะครับผมว่ามันเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวลองไปกดปุ่มสีเขียวๆนะครับผมทุกคนเห็นไหมปุ่มเขียวๆครับผมมาเดี๋ยวเราจะขึ้นกัน ทุกคนเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปนะครับผม ดูกันว่ามันยังไงนะครับผม ทำไมมันไม่มี เขาเรียกว่า แสงทำไมไม่มีนะครับผม โอ้โห คือแบบ โอ้ ไม่มีแสงอ่ะ นะโอเคทุกคนโอ้โห อ๋อมีแสงแล้วทุกคน โอ้โหทุกคน อ๋อมีสาวๆเดินมาด้วยฮะ นี่ โอเคทุกคน ก็ตามนี้ครับผมมันก็สว่างแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปแต่ละจุดนะครับผมอันนี้คือมันจะมี5จุดนะครับผม ก็ขอขอบคุณFC แม่น้องนานด้วยนะครับผมที่ส่งไฟมานะครับผมตอนนี้คือผมลงมาจุดที่1 2 3แล้วนะครับผม มันเหมือนในเมืองเนี่ยทุกคน ดู นี่ไฟข้างหน้านี่ครับผม อ๋อลืมบอกไปนะครับผมไฟข้างหน้านี่คือ ได้มาจากอบต.นะครับผมได้มาจากสจ.แต่ก่อนนะครับก็ มันก็แบบมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ดับแล้วแต่ว่าไฟเรานี่น่าจะทนนะเพราะว่ามันใหม่นะครับผมไปดูกัน อันนี้คือดวงที่4นะครับทุกคนสว่างมากๆครับทุกคน ชอบมากนะครับ สวยงาม เห็นแบบ เห็นบ้าน ชาวบ้านชัดเจนนะครับผมจุดที่4นะครับผมนี่ดูครับ นี่ สวยงามจริงๆครับผมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะจุดที่4แล้วก็เราจะไปจุดที่5กันนะครับผมไปดูกันว่ามันจะสว่างหรือเปล่านะไปดูกัน นี่คือจุดที่5นะครับผมก็จุดสุดท้ายนะครับผม นั่นแหละทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับผมที่บริจาคไฟให้กับ ชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดวงนี้ให้ดูนะครับผม นี่มันสว่างไหมน่าจะสว่างอยู่นะทุกคน นะครับผมตอนนี้คือผมมาอยู่ใกล้ๆเสาไฟนะครับผม นี่โอ้โหไม่อยากจะบอกขอบคุณมากๆครับผมดีใจแทนชาวบ้านด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณ ให้ก็ขอขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ